โอ้โห ผมบ่อยากเชื่อสายตาผมเลยครับ มันสำปะหลังผมแปลงนี้นะ ถ้าพี่น้องที่ติดตามผมมาตลอดพี่น้องจะรู้มันสำปะหลังแปลงนี้ถือค้นถอนทิ่ม อ่ะแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ต้นมันสำปะหลังผมตายแน่ บ่ตายแน่จนผมว่าสิบ่เอาแล้ว ผมฉีดปุ๋ยทางใบ เนี่ยพี่น้อง ฉีดไปสามเทื่อผมบอกเลยว่าฉีดไปสามเทื่อผมฉีด ฮิวมิกผงดำล้นไร่สารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่เนี่ยพี่น้อง ผสมกับไอ้ ทุ่งเศรษฐีสูตรยี่สิบห้า ผมออกมาเบิ้งมื้อนี่ อาดบ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของ เบิ่งพี่น้อง เป็นไปได้จังได มันเป็นไปได้จังไดเอ้าผมจะมาเปรียบเทียบใส่อีกกับแปลงหนึ่ง ของคนอื่นเด้อ เนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่ง พุ่นน่ะใบ โอ้ย จนไงจนแหล่อันนี้ผมหักเอาไอ้ต้นที่อยู่ข้างๆมาซ่อมเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะใบ อาดบ่ธรรมดาดีเด้มาเบิ่งแปลงข้างๆที่นี่เพิ่นปลูกก่อนผมสองเดือน ผมปลูกรุ่นเพิ่นสองเดือน เนี่ย ของเพิ่น อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยทางดินบ่ได้ฉีดทางใบ เบิ่งใบออกเหลืองๆซีดๆที่ไหนบุ เนี่ย ใบน้อยๆเห็นบ่พี่น้อง ใบบ่ใหญ่พันธุ์เดียวกันเด้กับของผม เนี่ย ความแตกต่าง เบิ่ง ตกเตเซอยู่ เห็นบ่ เอาทั้งๆที่ แปลงใกล้ๆกันเอา ของผมใบบ่ตก ของเพื่อนใบตก เห็นบ่ความแตกต่าง เนี่ยออกเหลืองๆคือยังขาดสารอาหารนั่นแหละเอาง่ายๆไป นี่ มันมีความแตกต่างอยู่เด้ผมว่า ฉีดปุ๋ยทางใบกับบ่ฉีดปุ๋ยทางใบนี่ เบิ่งมาได้ฟังนี่ อัศจรรย์ โอ้ คุณน่ะใบ ที่แรกผมว่าสิบ่เอาเด้พี่น้อง ที่แรกผมว่าสิปล่อยถิ่มเด้ ผมท้อแล้ว <laughs> ปานนี้งามอีหลี เป็นไปได้ยังไง เอา พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ สิฉีดปุ๋ยทางใบคือผมหรือบ่ฉีด เนี่ยที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนั้นที่ถือค้นถอนออกไปเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ถือค้นถอน แถวนี้นี่ทางแถบไปละผมเลยหักเอา ต้นข้างๆมาซ่อมเนี่ยผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง เนี่ยเห็นบ่ ขนาดต้นนี้หน่อยยังโอ้ยคุณน่ะ ความสมบูรณ์ อัศจรรย์นี่ดีเห็นบ่ เนี่ยแถวนี้ ขนาดต้นนี้หน่อยด้วยนี่เขียวอยู่แหละ เนี่ยเอามาซ่อม เห็นบ่ถึกถอนทิม แม่นหมดเลยนี่เนี่ยเนี่ยพี่น้องนี่ผมบ่ได้ตั๋วพี่น้องนี่นี่ เนี่ยถึกถอนทิมเนี่ย ที่แรกผมจนใจออก ผมเลยเอาหักง้ามาซ่อม เนี่ยทั้งแถบด้วยแถวเนี่ย มันบ่แม่นน้ำเสาะเด้ครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก็ไปหักเอาต้นข้างๆนี่ มาเสียบ หักเอาต้นข้างๆมาเสียบ <laughs> เนี่ยที่ถอนทิม ถอนทิม ผมมาซ่อม แต่ผมบ่อัศจรรย์หยังดอกพี่น้องอัศจรรย์ไอ้ ปุ๋ยสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่กับ ไอ้ กับปุ๋ยทุ่งเศรษฐีสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าพี่น้องจำไว้เด้อ ยี่สิบห้า ห้า ห้ากับสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่ สีแค่สามเทื่อเนี่ยสีตอนนั้นยังนิดหน่อยยังได้พี่น้องบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้เด้ สีแล้วผมก็ปล่อยผมก็ถิ่มเลยมันเป็นไปได้จังไดพี่น้องว่าเอา เนี่ย ปุ๋ยทางดินก็บ่ได้ใส่ครับผมบอกแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินมันสำปะหลังผมแปลงนี่ดินผ่าน เอาพอดีละพี่น้องจะเฝ้าเดือนผ่านผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอย่างหนึ่งฮะไปเบิ่งน้ำกันอย่างหนึ่งที่ผมเคยบอกพี่น้องว่าการฉีดปุ๋ยไอ้ ทางใบนี่ ผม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  การฉีดไอ้ ฉีดยากำจัดวัชพืชถ้าเฮาบ่ผสมปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันสิออกอาการแบบใด เนี่ยมาเบิ่งพี่น้องที่นี่ เนี่ย เหลืองบ่พี่น้องที่นี่ เนี่ยเห็นบ่ยอดเหลือง นอกยาฆ่าหญ้าเนี่ย เนี่ยเป็นหมดเลย คือปุ๋ยยูเรียนี่มันสิมันสิหลอกให้ ต้นมันสำปะหลังพี่น้องนะ มันคล้ายๆกับว่ามันขี้ตั๋ว พี่น้องทั้งๆที่พี่น้องฉีดไอ้ยากำจัดวัชพืชฉีดสารดูดซึมนะฉีดยาฆ่าหญ้า อ่าแล้วทีนี้เขาผสมปุ๋ยยูเรียปุ๊บนี่มันสิหลอกหลอก หลอกไอ้ต้นมันสำปะหลังเขา ผมลืมบอกอัตราส่วนผสมของพี่น้องครับ ปุ๋ยทุ่งเศรษฐีผสมกับไอ้สารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่ผมใส่อยู่ที่สี่ซ้อนเด้อพี่น้องเด้อสูตรยี่สิบห้า ห้าของทุ่งเศรษฐีนี่ผมใส่อยู่สี่ซ้อนแกง ต่อน้ำยี่สิบลิตรสิบหกลิตรก็ใส่ซ้ำกัน เดี๋ยวที่นี่สารเสริมประสิทธิภาพสารเสริมประสิทธิภาพนี่ผมใส่สองซ้อนแกง จากมือสี่เทื่อนึง ผมสิบห้ามือสี่เทื่อนึงครับ ก็คือเดือนหนึ่งผมสีดอยู่สองเทื่อ เนี่ย เดือนหนึ่งสีดอยู่สองเทื่อแต่แปลงนี่ผมสีดอยู่สามเทื่อ แล้วที่นี่ตอนนั้นใจผมถอดละต้นมันบ่งามอีดี ผมเลยเศร้าสีด มื้อนี้ผมออกมาเบิ่งบัดนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง พูดน่ะ พี่น้องว่างามส่ำใดทีนี่ ผ่านบ่ <laughs> <laughs> เป็นไปได้จังใดโอ้อัศจรรย์นี่ดีแปลงอยากให้งามบ่งามแปลง ขี้ไล่บ่ได้ใส่ใจกลับมางามโอ้ผมอัศจรรย์คือกันครับ ที่ผมบอกไปนะ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเด้อพี่น้องเด้อที่ผมเฮ็ดคลิปไปอ่อยให้พี่น้องเบิ่งหลายๆครั้ง หลายๆคลิปแต่ละคลิปเฮ็ดออกไปนะเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติครับบางแปลงผมก็ใส่บูมเก้าเก้าบางแปลงผมก็ใส่โฟทีบางแปลงผมก็ใส่แพนต้าโกบางแปลงผมก็ใส่ ไอ้ ฟาโกอ่าพี่น้องก็สิพอเข้าใจเนาะบางแปลงผมก็ใส่ ปุ๋ยแต่ละแปลงนี่แต่ละสูตรบ่คือกันพี่น้องอย่าสับสนให้พี่น้องเบิ่งคลิปคลิปนั้นคือจังพี่น้องมาพ้อคลิปคลิปนี้ของผม อ่าผมก็ใส่ทุ่งเศรษฐีผสมสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่เนี่ยก็แค่นี้เนี่ยแปลงนี่ ผมบ่มีการตัวพี่น้องครับผมบ่ได้มาขายปุ๋ยคือจังพี่น้องบางท่านเป็นคอมเมนต์มาว่าขายปุ๋ยก็แล้วแต่เพิ่น ความเชื่อของคนมันไม่เหมือนกันครับถ้าพี่น้องว่าผมขายปุ๋ย อ่าพี่น้องก็บ่ต้องเชื่อบ่ต้องเฮ็ดตามผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่อยู่กับ แต่ช่วงเวลาในการฉีดปุ๋ยทางใบที่พี่น้องบ่แม่นว่า คือจังพี่น้องซื้อทุ่งเศรษฐีสามสิบห้าบาทในไปฉีดนี่ จะให้มันงามทันตาเห็นมันเป็นไปบ่ได้เด้ที่แรกผมฉีดไปนะผมก็ยังบ่คิดว่ามันสิงามคือจังซี่เด้เนี่ยคือจังพี่น้องเห็นเนี่ย ผมก็ปล่อยเลยบัดนี้ฝนตกบาด หลังจากที่ฝนตกมาหลายๆมื้อบัดนี้มาเบิ่งบัดนี้ เบิ่งดูบัดนี้ เขาเรียกว่าไอ้ต้นมันสำปะหลังเฮาน่ะ มันไอ้มันเก็บสารอาหารไว้เพื่อที่จะรอฝนให้ตกลงมาฝนตกลงมาปุ๊บมันเริ่มเลยแบบนี้มันน้ำเพียงพอแล้วมันเอาสารอาหารที่อยู่ในลำต้นที่เฮาฉีดไปล่ะ ที่เฮาฉีดไอ้สูตรยี่สิบห้า ยี่สิบห้าของยี่สิบห้า ห้า ห้าของทุ่งเศรษฐี แล้วก็ผงฮิวมิกเนี่ยผงฮิวมิกตัวนี้นี่ผงดำล้นไร่สารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่นี่ดีดีหยังคือเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่ เขาฮ้องว่าปรับ ความสมดุลของต้นมันสำปะหลังเนี่ยของพืชเนี่ย ให้มันแข็งแรงให้กินอาหารได้ดีให้ดูดซึม ดูดซับธาตุอาหารได้ดีให้เก็บกักธาตุอาหารได้ดีให้ต้นมันสำปะหลังเฮาสมบูรณ์ ให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ บ่อยบ่อ่อนต่อโรคอ่าให้เขียวใบละอยู่เขียวเข้มในลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องแหล่ปื้อๆอย่างพี่น้องเห็นเนี่ย บางท่านก็ว่าผมเคยใส่แล้วมันบ่มีประสิทธิภาพ ก็คือผมบอกกันละ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ที่เหมาะสม ให้พี่น้องฉีดไว้เลยพี่น้องบ่ต้องว่ามันบ่มีประสิทธิภาพ พี่น้องเอาไปแล้วไปฉีดไว้นะไปฉีดไว้เลยผมบอกฉีดไว้แล้วรอฝนตกฝนตกมาปุ๊บ พี่น้องสิเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยล่ะ จากขี้ไล่ๆมันสิกลายเป็นงามจะบอกแค่นั้นล่ะ มันบ่เสียหายดอกราคาสามสิบห้าบาทนะ เนี่ย มาฉีดพี่น้องว่าคุ้มบ่เท่านั้นแหละ ผมว่ามันเกินคุ้มแล้วนี่ โซนนั่งนี่แห่งถือถอนทิมไปหลาย โซนนั่งนี่ แต่ปานนั้นมันยังยังงามไม่เห็นอยู่นี่พี่น้องนี่ อัศจรรย์นี่เลย เอาฮักแพงกันไว้ครับพี่น้องฮักแพงกันไว้ พี่น้องท่านใดก็ ข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่าครับ ผมมื้อนี้ออกมาตรวจแปลงมันสำปะหลัง เพราะว่าผมก็ย้าน ว่าหญ้ามันขึ้นหลาย ผมก็เลยออกมาตรวจมาเบิ่ง คือจังที่พี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเห็นนำผมนี่แหละผมก็เลย มาบอกพี่น้องเลยว่าเออผมใส่ปุ๋ยอีหยังจังซี่นะครับ ที่นี่ บัดต่อไปบัดนี้ คือระเบิดหัวเด้อบัดนี้ เนี่ย ต้องฉีดปุ๋ยระเบิดหัวครับแบบนี้ เพราะว่ามันได้เวลาของการฉีดปุ๋ยระเบิดหัวแล้วมันสำปะหลังเฮามันสามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนละ ต้องหาปุ๋ย มาระเบิดหัวมันสำปะหลัง ถ้าบ่จั่งซั้นเฮาสิได้แต่ต้นเฮาสิบ่ได้หัว เนี่ยเพราะว่าดินแปลงนี้นี่ปลูกมันสำปะหลังมานี่หลายปีแล้วนี่ปลูกมันสำปะหลังมาตลอดเลยนี่ แต่พอไอ้คนเก่าเพิ่นปลูก เป็นที่เศร้าเด้แต่พอคนเก่าเพิ่นปลูกนี่ก็สามปีแล้วผมมาปลูกนี่ ก็สองปีนี่คือปีที่สามก็เป็นเท่าใดบัดนี้ เป็นเจ็ดเป็นเป็นหกปีเนี่ยปีที่หกเนี่ย ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้มันสำปะหลังปีที่หกนี่เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินไม่ได้ปรับสภาพดิน บ่ได้สีข้าขี้ไก่แกบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอา เนี่ย สีดแต่สูตร ยี่สิบห้า ห้า ผสมสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่แล้วก็ปล่อยถิ่ม เนี่ย มาเบิ่งที่นี่ แตกแล้วดิน พร้อมที่จะระเบิดหัวมันสำปะหลังแล้วอืม คลิปนี้อาจจะเลื่อยเปื่อยไปนะจักหน่อยถ้าพี่น้องเบิ่งพี่น้องฟังผมก็อาจจะได้ประโยชน์แน่อยู่ดอก นะ บางท่านก็ที่ว่าโอ้ไร้สาระ ก็บ่เป็นหยังฟังไว้แน่ผู้เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็เก่งผู้เพิ่นบ่เก่งเพิ่นก็ อ่ามาศึกษาเอาข้อมูลนำช่องผม ครบเครื่องเรื่องเกษตรเรื่องมันสำปะหลังช่องผมช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากรู้หยังเกี่ยวกับมันสำปะหลังกดเข้าหน้าโปรไฟล์ถ้าทางเพจนะ พี่น้องกดเข้าหน้าโปรไฟล์ปุ๊บพี่น้องไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่งคลิปผม อยู่ในหันหลายอ่าบ่แม่นว่ากดติดตามแล้ว มันสิเด้งขึ้นมาให้ผมก็บ่บ่รับรองบ่มั่นใจคือกันบางคลิปมันบ่ขึ้นฟีด อ่าเพราะว่าพี่น้องบ่ให้ความสนใจแล้วก็มันก็จะบ่ขึ้นฟีดแต่อาจจะมีประโยชน์อยู่ให้พี่น้องกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วไปเลื่อนๆหา ถ้าทางช่อง YouTube พี่น้องก็กดติดตามไว้พี่น้องมันจะขึ้นมาให้พี่น้องเห็นหรือจะกดเข้าหน้าโปรไฟล์คือกันคือกันครับในช่อง YouTube ก็ได้พี่น้องไปเลื่อนหาเลย คลิปมีเป็นหมื่นๆคลิปอยู่ในหันเกี่ยวกับมันสำปะหลัง ตั้งแต่ สี่ห้าปีที่แล้วขึ้นมาณปัจจุบันนี้ มีหมดผมเฮ็ดไว้นะ เพื่อพี่น้อง อยากเอามาศึกษาข้อมูลในการปลูกมันสำปะหลังนะ มีหลายถึงรักษาโรคใบด่างแน่ถึง กำจัดวัชพืชแน่ถึงสูตรระเบิดหัวแน่ถึงใส่ปุ๋ยนั่นใส่ปุ๋ยนี่หลายอย่างครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายครับ